สวัสดีครับผมเอิร์ธเองนาศรีสวัสดิ์
อะไรวะกูลืมชื่อ
เพิ่ม
โอเคแล้วผมวันนี้นะผมก็จะมา
รีวิวบ้านที่นี่ ว่าง
นี่ครับนี่ที่ผมใช้นอนทุกวันครับ
นั่นแหละครับ ใช้นอนทุกวันเป็นอย่างนี้นี่เอง
นุ่มมันครับ นี่ครับนี่ห้องอาบน้ำ
อ๋อห้องอาบน้ำ
เป็น
โอ้
อ่างจากุชิ
จากุชิครับ
บ้านคุณหรูเหมือนกันนะเนี่ย รถใครครับ
อันนั้นเป็นมรดกตกทอดครับโตโยต้าครับ มันถ่ายยากจังเลยครับ
ขออะไรอย่างนึงนะครับ หรือไม่มีใส่พัสนาครับ
วางไว้กูยังไม่ซักวางไว้
โอ้ได้ขาแผ่นก็ได้นี่ ใส่พัสนามแล้ว
โอเคเดี๋ยวผมว่าผมเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าครับไอ้เจ้าของช่องมันเริ่มจะเลอะเทอะแล้วผมนะตามผมมาดีกว่ามา
อย่าให้กูไปเจอช่วย
โอเคนะผมนะก็อันนี้ก็เป็น ที่ทำก๋วยเตี๋ยวบ้านเพื่อนผมครับก็คือไอ้คนนี้แหละไอ้ที่มันถืออะไรเลอะเทอะนะอย่าไปสนใจนะครับไอ้นี่ก็เจ้าของช่องเลย
มันเด็กย่างด้วยฟิว กับพวกมึง
วิวรถ ก่อนแล้วกันนะผม ตัวนี้นี่เป็นตัว น่าจะเป็นปี2016 หรือ2017นะผมอันนี้นะเป็น MX นะผม125 SF นะครับผม จากที่ดูมาแล้วก็ นั่นมานิดหน่อยก็ ว่าไม่ต้องรีวิวกันแล้วอีก
รถนี้คุณได้มาราคาเท่าไหร่ครับ ได้มาเท่าไหร่ครับ
มันมาค่อนข้างแพงครับมันระบุราคาไหมครับเอาไปว่าฟรีครับ
เซ็นเซอร์ทะเบียนเซ็นเซอร์ทะเบียน
หักครับหักครับหักหัก
โอเคโอเคโอเคต่อ
หักครับหักหัก
ว่ามาเลยฮะ
นี่ครับเจ้าของร้านครับ รถเขาเราเท่ครับ
แล้วจบแล้วครับวันนี้กับการถ่าย vlog บ้านเดฟิลดูมันหน่อยไหม
เดี๋ยวผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับ ช่องเพื่อนผมด้วยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
ครับผมครับผมเลย
ไอ้ว่างๆ เอา
ไป
ไอ้การ
อ่ะ
ถือหมวกไว้
โอเค
เฮ้ยถอยถอยไอ้ป้าน่าจะหักไอ้เหี้ย
อ่ะ เรื่องมึงดิเฮีย
มันต้องเปิดคลิปแบบเราเว้ยมึงถอยไปไอ้ควาย
มันว่าง
ถอยไป เฮ้ยไอ้สัตว์มันจะมาไปไกลไงวะเหี้ยเลย
พี่มาเองครับ
เฮ้ยเบาะปาดไอ้เหี้ย
ป๊อป
เฮ้ยกูว่านะเอิร์ธ ว่าเอางี้ดีกว่า สวัสดีครับผมไอ้สัตว์มึงไม่ออกมาล่ะ
ไอ้เชี่ยเนี่ย
เฮ้ย
สวัสดีครับผมเอิร์ธเอง ชื่อมึงสิ งั้นเอาใหม่ไปถ่ายใหม่
เฮ้ยเฮ้ยขับเว้ยไปไกลเลย